พี่เหลาพี่เหลาพี่เหลาเหลาออกมาเร็วเหลาโอ้ยเจ้าเหลาโดนเสกเราโดนเสก คึกมากครับพี่น้องดาวตอนนี้คึกมากครับเสกใส่พี่เหลาด้วย สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ ทำไมมันย้อนแสงอย่างเลยวันนี้เราจะพามาชม น้องดาวกับน้องจันเจ้านะครับ เล่นกองดินกันตอนนี้กองดินน้องดาวแบนแต่แล้วครับ ไม่รู้ทำไมพี่ดินแบนเร็วจังเลยน้องดาวไม่ได้ทำอะไรเลย ดูนะครับเดี๋ยวผมหาทางแสงสว่างสว่างก่อน โอ้ย ทำไม ไม่สว่างเลย อุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นว่าเรามาแอบถ่ายแล้ว อุ้ย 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 ดูนะครับตอนนี้ พี่ดาว ลมเฉียแล้วพี่ดาวลมเฉียวันนี้ ใครอึงลึงเลยปะปาดบวมเรียบร้อย กลับจากพิษณุโลกแฟบนิดนึงครับ ตอนนี้ สถานการณ์ปกตินะครับแม่แม่ อ้วนตุ้ยนุ้ยเหมือนเดิม <laughs> ดูครับดูครับ โอ้โห อ้วนมากเลยดูจันเจ้าจันเจ้าทำไมมอมแมมกว่าพี่ดาวอีกเจ้า โอ้โหนี่นะครับดินยินก็ชื้นๆเย็นๆนะครับน้องดาวก็จะนอนเล่นนะครับโอ้ลูกเด็กบอกโอ้ ลูกเด็กมาเนาะคนอ้วน ใครอึงลึงเลยเนาะ โอ้โห โอ้ เย็นสบายนะครับแม่แม่อากาศเย็นสบายโอ้โห อากาศเย็นสบาย ยังไงอ้วน เฮ้ยตาเหลือกใส่พี่ปื้มพี่ปื้มนี้ก็น่าอุ้ย อุ้ย โอ้ยโอ้ยลุกตะขาหลังขาหน้าบ้านลุก โอ้มาแล้วเด็กอ้วนมาแล้วพี่ปื้มหนีดีกว่า <laughs> พี่ปื้มบังเสาแล้ว โอ้ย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 พี่ปื้มไม่เกี่ยวไปเลยไปเล่นดินนู่น พี่ปื้มขอถ่ายคลิปหน่อยค่ะ อุ้ย อุ้ย โอ้ยโวยวายพี่ปื้มอีก เป็นยังไงวันนี้กินผลไม้เยอะมันจะตกมันเหรอนู่น เจ้าก็จะนอนอยู่นู่นนะครับรอก่อนสิแป๊บนึง อุ้ย โอ้นักเลงนักเลงถอยหนีนักเลงก่อน เรื่องพีเรื่องนองเลย <laughs> ถึงเจ้าก็หันแต่หางให้พี่ดาว หางจนโหลนหมดแล้วเจ้าเอ้ย คนหางโหลนหมดแล้วนั่นนั่นนั่น เฮ้ย พี่ดาวคึกมากครับ เฮ้ยพี่ดาวนอนลงเลยพี่ดาวเอ้ย พี่ดาวคึกมากครับวันนี้เอ้ยดูงาเพิ่นเบิ่งงาเพิ่นดิล่ะโอ้โห กินผลไม้เยอะแล้วคึกเหรอดาว อุ้ย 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 มาดิมาดิพี่ดาวเจ้า โอ้โหโอ้โหโอ้โหเจ้าโอ้โหโอ้โหนักเลงนักเลง โอ้ยเนาะ นี่ ว่าทำไมกล้องมันไม่ค่อยชัดนะครับ โดนดิน เช็ดกล้องก่อนนะครับ โอ้โห โอ้โห นอนเล่นนอนเล่นใครอึงลึงเลยครับดูท้องครับ ท้องใครอึงลึงเลย นอนแล้ว <laughs> วันนี้จันเจ้าไม่ค่อยนอนเล่นเลย อุ้ยลุกบ่ขึ้นแม่ตีช่วยด้วยครับ ช้างอ้วนลุกไม่ขึ้นครับช้างอ้วนลุกไม่ขึ้น โอ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้ว <laughs> โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยคือแกนอโอ้ย คือแกนอ บันนี้ โอ้โหเท่เลยดาวท่านี้เท่มากดาวเอายกล้อเลยยกล้อ <laughs> เออ อู้ใครอึงลึงเลย <laughs> มาเหอะเจ้าก็โวยวาย ไปครับเราถอยหน่อยครับเราถอยหน่อยเดี๋ยวโดนทรายเสกครับ เรานั่งกันครับ ดาวมานี่เร็วดาวดาว โอ้ยดาวเอ้ยดาวอุ้ยอุ้ย อุ้ย เอานอนลงอ้วนนอนลง ไม่รู้กล้องจะชัดไหมนะครับ นี่ เฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห ดินมันเย็นนะครับแม่ๆรวมกับกินผลไม้ เยอะวันนี้ก็จะคึกๆหน่อยนะครับอุ้ย อุ้ย อุ้ย ใครอึงลึงใครอึงลึง ใครอึงลึงเลยวะ อุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้โหดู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  โอ้โหโอ้โห อึ๊บโอ้โห โอ้โห ตีลังกาเลยตีลังกาเลย เจ้ามาเร็วมากวนพี่ดาวเลยเจ้าไปเติมพลังมาเมื่อกี้นะครับกินนม พี่เหลาพี่เหลาพี่เหลาเหลาออกมาเร็วเหลาโอ้ยเจ้าเหลาโดนเสกเราโดนเสก คึกมากครับพี่น้องดาวตอนนี้คึกมากครับเสกใส่พี่เหลาด้วยพี่เหลาเราถอยมาดีกว่าพี่เหลา ช้างอ้วนช้างอ้วนดุครับวันนี้ เจ้าโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยบอกว่าอ้วนไปเลยวะถอยดีกว่าถอยดีกว่าครับ โอ้ ดูหน้าด้วย ดูหน้าด้วยเฮ้ย อันนี้ช้างอ้วนดุนะครับช้างอ้วนเสกทรายครับ ไม่มีอะไรมาจ้างไงใช่ไหมอ้วน เฮ้ยเฮ้ย ดูดูดู เฮ้ยจะว่า โอ้โห ตีด่าโคตรอ้วนกันนะ นี่คือบรรยากาศยามเย็นนะครับแม่แม่สีครับ นอนเฉยนะครับลุกได้ไหมคนอ้วน ลุกยากนะครับลุกยาก เอาหลับแล้วทีนี้เอา เอา อึ๊บโอ้โหหนึ่งครั้งไม่ขึ้น ลุกอีกไม่ลุกแล้วเหนื่อย หนึ่งสองสามอึ๊บสองครั้งไม่ขึ้น อึ๊บปึ๊บสามครั้งขึ้นแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องพังจันเจ้าบายปลื้มปอนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม